ว่าเอมึงฟังไว้นะ ลิ้นนั้นมันไม่มีกระดูก แต่มันสามารถพลิกไปพลิกมาได้ พูดให้ตัวเองดูเป็นคนดีได้ แล้วก็พลิกไปพลิกมาพูดให้คนอื่นเป็นคนชั่วได้ มันก็ขึ้นอยู่กับคนที่ฟังเลยนะคะ ว่าเลือกเชื่อแบบไหน อีเลือกเชื่อคนพลิกลิ้น คนเล่นลิ้น หรือว่าคนลงลิ้น <laughs> ฉันชอบแบบลังว่าเลย เออต้องต้องจำไว้นะ ลิ้นนี่มันไม่มีกระดูกนะ แต่มันสามารถพูดได้คนแบบเชื่อได้ พลิกไปพลิกมา เอ้ากลายเป็นคนดีเฉยทั้งๆที่ทำชั่วไว้กับคนอื่นนั้นพูดได้ตัวเองเป็นบทน่าสงสารบทชีวิต แม้มันจะหนักหนาถึงกับไปเล่ากันเลย ตัวเองน่าสงสาร น่าเวทนา ไปเล่าคนอื่น ว่าเรากระทำ กูทำไรมึงไอ้เปรต บางทีอยู่เฉยๆนี่ไปใส่หลักคนไปใส่เรื่องไปใส่เรียงความ ให้คนอื่นเชื่อเฉยๆคนอื่นก็ต้องพิจารณากันนะคะ ใครที่พิจารณาแล้วดูดี ไม่เลือกเชื่อกาค่อยได้กินข้าว ใครที่ฟังแล้วก็เชื่อค่อยได้กินยานะคะ มา